With you in the middle.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยผมผมจุกผมในรายการ Game Review Thailand ครับผมเราวันนี้แล้วก็มาอยู่ที่เกม Home Sweet Home นะผมเป็นเกมแนวสยองขวัญจากฝีมือคนไทยนะครับผมซึ่งหลายคนก็คงจะรู้จักกันดีแล้วนะครับเพราะว่าเกมนี้มันก็ออกมานานพอสมควรนะครับผมก็หลายคนก็คงจะทราบเนื้อเรื่องกันดีนะครับผมว่าเออมันเป็นยังไงครับผมอาจจะเคยเล่นเองหรือว่าอาจจะเคยเห็นเอ่อพี่ๆนะ cast เกมก็ cast กันอะไรประมาณนี้ครับผมแต่วันนี้นะครับผมทางรายการของเรานั้นไม่เคย cast เกมนี้เลยนะครับผมและนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่เอ่อครับผมจะได้เอาเกมนี้มา cast กันนะผมที่ผมมา cast ไม่ใช่อะไรเพราะว่ามีเอ่อน้องๆหลายคนนั้นก็เคยขอกันมาเป็นระยะระยะนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมว่าให้ผมลองเล่นดูลอง cast ดูอะไรประมาณนี้ แล้วก็นะจัดให้ตามคำขอเลยครับผมนะต้องขออภัยที่เอ่อช่วงนี้นะฮะไม่ค่อยได้ เอ่อมามีคือไม่ค่อยมีเวลามา cast เกมอะไรประมาณนี้ครับผมโอเคครับแล้ววันนี้ก็นะมาจัดกันเลยดีกว่าไหนๆก็มีโอกาสที่จะได้มา cast เกมแนว พี พี แบบนี้ <laughs> ก็อย่างที่รู้นะว่าสำหรับเดือนนี้นะครับผมเราก็จะมีเกมผีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะที่เล่นเกมผีบ่อยไม่ใช่อะไรเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรจะ cast กันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับไปเริ่ม new game กันเลยดีกว่าครับไม่เป็นการเสียเวลาครับผมอ่าพูดกันมาเยอะละ ไป นะครับผมซึ่งบอกก่อนนะครับว่าผมก็เคยเออไปดูนัก cast นัก cast เกมคนอื่นเขา cast กันมาแล้วนะครับผม ที่รักตื่นได้แล้ว โอ้ย
Oh,
โอ้ ยปวดหัวชะมัดเลย
my head hurts. Too much booze last night.
สงสัยฉัน จะหนักไปหน่อยนะสำหรับเมื่อคืนนี้ ตื่นได้แล้วจ้ะที่รัก
Uh,
โอเค
okay.
ผมตื่นแล้วผมตื่นแล้ว
I'm up.
อืม <laughs> นะครับ
Jan, is that you?
เจนนั่นเธอเหรอ
Where the hell am I?
เนี่ยนี่นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันครับคือ
I thought Jane was here, but
คนเล่นจะไปรู้ไหมล่ะครับว่ามันมันอยู่ที่ไหน
never mind. I gotta get home.
เออโอเคช่างมาเถอะฉันต้องการไปจากที่นี่ฉันต้องการจะกลับบ้านฉันไปอยู่ที่นี่แล้ว สงสัยโดนผู้หญิงหลอกมาหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะครับผมเอาละครับมองไปรอบๆครับผมอะไรเนี่ยกะโหลกแดงเอ่ออะไรอ๋อวงล็อกครับผมอ่าคอนเสิร์ต big อ๋อโปสเตอร์ครับผม อันนี้คืออะไรทำไมมันมืดๆอย่างนี้ครับผมท่านผู้ชมฮะเอ๊ะ นั่นคือใครเอ่ยนั่นน่าจะเป็นเราหรือเปล่าครับผม เป็นเอ่อฝรั่งท่านหนึ่งมาอาศัยอยู่ที่เหมือนเป็นโรงแรมหรืออะไร เนี่ย
What are all these things?
โอ้ยแล้วในของพวกนี้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยฉันต้องกดตัว ซีเพื่อก้มลงอ้ามีไฟฉายครับผมเก็บเลยครับมับ
Flash.
เออไฟฉายอืมเยี่ยมเลย ใครก็รู้เปล่าว่ามันเป็นไฟฉายจะพูดทำแมวอะไรเนี่ยพูดกับใครครับผมอยากรู้พูดกับใคร เออโอเค ไปครับโอ้บ้านหลังเก่าอุ้ย น่ารักไอ้นี่มันบ้านเราหรือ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 ที่ที่ไหนที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ นี่มันเหมือนคล้ายๆจะเป็นบ้านเราเลยมีแฟนเราชื่อเจนอุ้ย โอ้ไอครับผมตกใจหมดว่ามีอะไร ทำไมมันสภาพมันเป็นอย่างนี้ครับนี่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 ใช่บ้านคุณเหรอครับหรือว่าคุณหลงหลงบ้านผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ย นะ ฮะ
Where am I?
นี่ฉันอยู่ไหนเออไม่รู้เหมือนกัน ครับ
How can I get out of here?
จะถามกูทำไมเนี่ยฉันต้องไปจากที่นี่ได้ฉันจะไปจากที่นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะฉันต้องหาทางออกไปจากที่นี่ซะแล้วโอ้บ้าจริงเลยอืม เออได้ยินเสียงพระสวดนะครับผม นะฮะยังไงทุกคนก็คงจะรู้แหละครับว่าเออเกมนี้มันเป็นยังไงครับผมแต่ก็ เป็นอันว่าเราเอาเกมเก่ากลับมา cast ใหม่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะมันเป็นเกมสยองขวัญนะครับผมเล่นยังไงก็ได้ครับผมเล่นได้เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวนะ โซนี่ โอ้โหเปลี่ยนตัว S เป็นตัว Z โอเคครับดีดีงามครับผมโอ้ยไม่เอาดีกว่าครับปิดดีกว่ามันชักหลอนๆครับผมท่านผู้ชมฮะเป็นความหลอนแบบไทยๆครับผมอ๋อนี่ไงกุญแจ pick up
Key.
อืม a key โอเค อันนี้เอ่อ
This is more than ten years ago.
หนังสือพิมพ์ โอ้ตั้งสิบปีที่แล้วเนี่ย อืมเป็นหนังสือพิมพ์ที่เก่ามากเลยครับผม เอาละไขกุญแจเข้าไปนะครับผมดูเซโอ้หมอกหมอก ผีไอผีมาแล้ว
It's chilly in here. Creepy.
โอ้ น่ากลัวมากเลยเฮ้ยขนลุก นะครับผม ก็เฮ้ย
Hey.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You.
คุณอะ อ้าวไปไหนเสียแล้ว
Hey!
เฮ้ ยได้ยินผมไหมถ้าเป็นผมนะผมจะผมจะไม่ตะโกนเรียกแบบนั้นนะคือแบบ
Can you hear me?
เพื่อ เพื่ออะไร โอ้โหแล้วแบบตะโกนซะดังเลยแบบถ้ากลัวคือยังไงมันก็พูดไม่ออกเลยครับผมนะผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสะดุ้งเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงๆนะผมเคยดูคนอื่นแคสมานะแต่พอมาเล่นเองเฮ้ยทำไมมันกลัววะ ทำไมมันสะดุ้งวะตะกี้นี้ท่านผู้ชมฮะ คือเอาจริงๆผมก็ ผมก็พอจะรู้บ้างนะว่ามันอาจจะมีอะไรบ้างนะผม
Thought it was something else. It's just a garbage bag.
เอ๊ะมันมาจากไหนนะตะกี้มันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอมันมีคนจะทิ้งมันลงมาป้าจริงเลย แต่ก็ยังว่านะครับ ผมเคยดู คนอื่นแคสมาเมื่อช่วงที่เกมมันเพิ่งออกมาแรกๆก็นานพอสมควรนะผม
Wait!
เดี๋ยวสิรอก่อน เออไปอีกแล้วโอเค อือหือ นะครับความน่ากลัวก็ยังคงมีอยู่นะครับผม
God damn, where'd she go?
บ้า เอ้ยนี่เธอไปไหนเนี่ย ผมก็ไม่รู้ครับคนเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> เฮ้ย
What? That's blood!
เฮ้ยนั่นมันเลือดนี่ อุ๊ย อ้าว เออคือ มันมัน แบบว่า <laughs> โอเคพูดไม่ออก นะ ถึงแม้ว่าผมจะเคยดูคนอื่นแคสมาแต่
What's happened here?
ความหลอนมันก็ยังมี
Where's the exit?
นี่มันเกิดอะไรบ้านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยแล้วทางออกอยู่ไหนเนี่ย ไม่รู้อีกแล้วครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> โอเคโอเค เราเราจะทำให้มันน่ากลัวผมเราเราจะไปเล่นให้มันหาครับผมเราต้องเน้นความน่ากลัว
Hey, you!
เฮ้ยคุณ
Can I ask you something?
เออฉันขอถามอะไรหน่อยไหมหน่อยได้ไหมโอ้พระเจ้า พระเจ้าผีหมุนหัวว้าย
What's this?
โอ้ยนี่มันเชี่ยอะไรเนี่ยผีหมุนหัวโอ้ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วออกออก
Shit!
อ้าวเชี่ย อุ้ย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 ประตูประตู อุ้ยอุ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยหลบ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  โอ้โห อย่านะครับไม่เอานะครับ บอกว่าเธอคงจะไม่เข้ามาแล้วบ้าเอ้ยฉันเกือบตายแล้วตะกี้ให้ตายเถอะทาเคชิฉันฉันเกือบแย่แล้ว โอ้โหตะกี้นะเจอผีหมุนหัวแล้วครับผม อย่าพวนนะอย่าพวนนะไม่ดีนะไม่ดี เอาแล้วไง คืออะไรครับ กำลังจะโอเคครับเปิดวาร์ป
What was that?
<laughs> นั่นมันอะไรอะ อย่าบอกนะว่าที่มีรอยเลือดแบบนี้มันคือจุดวาร์ปของผีหมุนหัวตัวนั้น
Damn.
บ้า เอ้ย
Where the hell am I?
นี่นี่ฉันอยู่ที่ไหนมึงถามกี่รอบเลย คำถามนี่ฮะ
Where's the way out?
ฉันต้องหาทางออกเดี๋ยวนี้ โอเคโอเคหาทางออกโอเคครับ ผมก็รู้สึกสงสารคุณเหมือนกันนะครับเอเอเอใครก็ไม่รู้คือคือเราชื่ออะไรผมก็ยังไม่รู้เอ้ย นะครับ ผีโปรตุเกสครับผมอันฮะ โอ้ ฉันเปิดไม่ได้อะมันแบบมีโซ่คล้อง อยู่
Maybe I can find something to cut it.
ฉันจะต้องหาอะไรมาตัดเจ้าโซ่บ้านี้ให้ได้ อืม นี่อะไรวะเนี่ย เอาเชือก โอเคครับผมอ่ะดึงขึ้นมาอ่ะดึงขึ้นมา อ่า โอเค เราได้ของดีมาครับผมครีมตัดโอ้โอ้โอ้ fuck โอ้ fuck โอ้โหไอ้เหี้ยจุดเกิดจุดเกิดจุดเกิดอ่ะเร็ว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 ไปแล้ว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 ไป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 ปิดปิดปิดโอเคปิดประตูให้โอเค เฮ้โอเคโอ้ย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 ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยค้างค้างเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว มันจู่ๆมันแหลกคืออะไร ทำไมจู่ๆเกมแหลกอุ้ยน่ากลัว นะครับผมตะกี้เกิดอะไรขึ้นครับทำไมกำลังวิ่งอยู่ดีๆทำไมมันแหลกครับ <laughs> ค้างเลยแหละคือมันไม่แหลกมันค้างเลยครับผมคือว่าจะเห็นผีเอ่อ วิ่งเข้าไปในเดินเข้าไปในนี้ โอเคครับผมแล้วเราจะไปทางไหนดีโอเคครับไปทางนี้ก็ได้ครับผม โอ้พระเจ้าอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับอืมไหนดูซิ เหมือนจะมันเป็นเหมือนหอพักอะไรสักอย่างนะผมโอ้โหมีความเป็นไทยมากผมแบบทุกอย่างมันคือเฮ้ยเฮ้ย What the fuck was that? The Flash นะครับ คืออะไรครับ อืมโคตรเร็วเลยกี้ โอเคครับผมมีรองเท้าแตะ ผมว่ามันเป็นหอเอ่ออพาร์ตเมนต์หรือหอพักที่พักอะไรสักอย่างแน่เลยครับผมโอ้โหมีโอ่งด้วย เฮ้ยมีอะไรเนี่ย What? โอ้โห นี่คุณหนีผีปอบเหรอครับ หลบในโอ่งโอ้ดีงามดีงามเลยมึงคือแบบหนีผีลงโอ่งโอเคครับ ครับคุณพี่ครับโอเคครับผมผม เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะ หืม มีเสียงอะไรเอ่ย อันนี้ห้องอะไรครับผมเออมันจะปิดประตูไว้อยู่ครับผมมันมีเตียงมากั้นไว้เราไปไม่ได้โอเคงั้นไปห้องอื่นดีกว่าห้ามสูบบุหรี่ครับผมโอเคครับ คงจะไม่มีอารมณ์มาสูบแล้วครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ต้องการหาทางออกครับผมอะไรอะวงซาวและนี่อะไร กะโหลกแดงป่ะทำไมมันภาพมันมัวมัวงั้น โอเคครับผม เอาละครับตรงนี้ไม่มีโอ่งให้ให้หลบนะครับผม โอเคไปไปต่อไปต่อหาทางออกหาทางออก อืมหืมรองเท้าแตะครับผมระเนระนาดโอ๊ยโอ๊ยแหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้วอะไรฮะมันคืออะไรครับทำไมจู่ๆมันแหลกขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ นี่อะไรครับเนี่ย หืม
This wood's blocking the way.
มีไม้มาปิดทางนี้ไว้อยู่อ่ะฉันคงจะไปไม่ได้สินะ โอเคโอ้โอ เธออยู่นั่น โอเค งั้นเราก็คงจะต้องไปตามที่เธอเอ่อเข้าไปสินะเหมือนเป็นประมาณว่าผีบอกอะไรประมาณนี้ เอาแล้วไปทางเก่าดีกว่า เอ๊ะ ทางนี้เข้าไม่ได้ เอ่อทางนี้ไปแล้ว เราไปทางไหนทีนี้ ทีนี้ขอดูกันนะครับผม ไปไม่ได้ ห้องนี้ก็ไปไม่ได้ ถ้าทางมันบล็อกอยู่แล้วเราจะหาอะไรมาทำให้มันเอ่อไม่บล็อกล่ะครับ อันนี้บางทีผมก็ลืมนะครับผมเพราะว่าผมก็ ไปดูเฉพาะเอ่อตอนที่แบบช่วงที่เกมมันเพิ่งปล่อยครับผมก็ ถึงปีปะก็ไม่รู้ครับผมแต่แต่ก็นานพอสมควรครับผมโอ้นี่ไง นี่คือทางใหม่ครับผมอ่า โอเคอุ้ยมีรอยเลือดครับผม อือ น่ากลัวมันอย่างมากเลยทีเดียวอะไรวะเนี่ย
Tons of nails.
อะไรตะปูเหรอตะปูหรืออะไรนะครับ โอเคอุ้ย <laughs> ครอบอลเออชาแลงครับผมกอร์ดอนฟรีแมนอยู่ไหน อ้าวอุ้ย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  ฮัลโหล ฮัลโหล ไฮ หวัดดี อุ้ยอ้าวอ้าวผีอ้วกโอเค ครับ อืม เพิ่งเคยเห็นนะครับผมผีอ้วกครับผมอ้วกมาเป็นเลือดเลยครับ โอเคครับหวังว่าเธอคงจะไม่เห็นแล้วนะเธอคงไม่เห็นแล้วนะฉันทำมือฟึดฟัดฟึดฟัดแบบนี้เธอคงจะไม่เห็นแล้วนะ โอเค อืม อุ้ย โอ้ยผีก็ผีเธอว่ากูมีชะแลงอ่ะกูไม่กลัวอะไรฮะ ทุบแม่งด้วยชะแลงเนี่ยแหละ วิญญาณกอร์ดอนฟรีแมนเข้าสิงแล้วมันกูโอเค อืมเอาละงั้นก็เอาไม้ไปงัดเออเอาชะแลงไปงัดไม้เออ อ่ะ งัดเลยครับผมงัดครับผมอืออือ เออดีเว้ยเราเราไม่ต้องแบบกดงัดเองคือมันจะงัดให้เราโอ้โห <laughs> มันดูแปลกตาไปมันคือแบบมันเหมือนแบบเรามีพลังจิตที่ทำให้เอ่อชะแลงมันมันงัดเองได้อะไรประมาณนี้ผมเออเฮ้ยทำดีว่ะ นะครับ แง่ อยากจะบอกว่าผีไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผมทำมาได้แบบบรรยากาศโอเคเลยครับผมนะฮะ <laughs> อือหือ เสียงหนูครับผมโอเคเป็นอันว่าไม่มีอะไรนะครับเป็นเสียงหนูอุ้ยอุ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ อุ้ย ตกใจ ฮัลโหล ตุ๊กตาบลายไม่น่าใช่อุ้ย เออเออชิปแล้ว เหมือนเธอจะร้องไห้อยู่นะครับผม เหมือนเธอจะเสียใจเรื่องอะไรไม่รู้ครับผม นะฮะ หวังว่าเธอคงจะไม่ แบบจำสแกร์ใส่หน้าเรานะโอ้โห หลอนใช่ได้เอ้ยอะไรวะเนี่ย หืม เอ้ยเดี๋ยวนางรำปะเนี่ย ตุ๊กตานางรำครับผม มันมีการเซ่นไหว้อยู่ที่นี่มีพวงมาลัย อ๋อ ห้องแบบ ใต้ถุนเนี่ยนะ คือมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยครับผมนะมันจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆสำหรับเออหอพักที่นี่ นะครับผมโอเคนี่มีอะไรเหรอ อะไรอะ วูดูตุ๊กตาวูดูอุ้ยตายห่า อันนี้ก็ โอ้โห Strange looking doll เป็นตุ๊กตาที่แบบ ดูประหลาดมากเลยทีเดียว อืมโอเคครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมงั้นก็ไปต่อครับผม อ่าเกมเก่ารอบใหม่แต่ก็ยังหลอนอยู่นะครับผม อันนี้ล็อกเกอร์ครับผมเอามาทำไมก็ไม่ว้าว โอ้โอ้โอ้ shit โอ้ shit โอเคกูรู้แล้วมันเอามาทำไมเอามาหลบผีนี่เองคงจะหาเราไม่เจอนะ โอเคครับผีแม่งไม่มี sense อะไรเลยครับผมคือ คือมันแบบโอเค ไปยังเอ่ยไปยังจ้าไปยังจ้า ไปแล้วนะโอเค งั้นก็ เอาละครับ มองว่าจะรอดแล้ว เงียบ โอเค
What the hell?
โอ้ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยเลือดเลือดจะบอกโอ้ โอ้ยแสบแสบแสบคัก <laughs> บอแมนบอแมนบอแมนลาบเลือดด้วยนี่ <laughs> โอเคครับไปเลยครับ อือหือ ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาสำหรับเกมนี้ครับผมมีตู้เซฟอีกแล้วครับผมรู้สึกเป็นลางไม่ดี อ้าวเปิดไม่ได้ครับผมนี่อะไร เอ่ย
A circuit breaker?
เอาเบเกอร์เอ่อ ไฟเปิดเปิดไฟโอ้นี่ไงนั่นนี่น่าจะเป็นทางออกสำหรับฉันโอเค
This could be the way out.
ไป ทางออกทางออกทางออกเอ้ย
Shit, the door's jammed.
บอกเอ้ยประตูเจ๊ง <laughs> อ้าวชิบหาย แล้ว
If I can get this to work.
รู้สึกว่ามันมันจะต้องเออฉันจะต้องให้ทำให้มันทำงานก็ต้องหาอะไรที่แบบมาเปลี่ยนหลอดไส้ประมาณนั้นปะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจครับผมเพราะว่าผมก็ พอจะจำได้นิดๆหน่อยๆสำหรับเกมนี้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหมาไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ อ้าวอ้าวมาวาร์ปมา รู้สึกสงสารผียังไงไม่รู้ผมล่วงมากระแทกพื้นอย่างแรงเลย <laughs> ดังพลักเลยตะกี้ <laughs> โอเคโอเคครับ นี่แหละครับผีไทยครับผมนะมีความเป็นไทยจริงๆครับผม แต่ดูรูปลักษณ์ของผีแล้วมันยังดูแข็งๆอยู่นะผมคือมันยังทื่อๆอยู่ครับผมเนี่ยฮะดูการเดินครับผม ถ้าแบบมันออกแบบ นะแต่ก็ยังว่าครับผม นี่มันจะเป็นแค่เอ่อตัว demo ป่ะอ่ะฮะมันยังมันยังไม่เป็นตัวเต็ม นะฮะผม ผมว่าน่าจะออกมาดีกว่านี้ครับผมถ้าเป็นตัวเต็มนะฮะผมจะออกแล้วนะ สามสองหนึ่งออกแล้วนะ อุ้ยกดผิดโอเค เอาละเธอวาร์ปไปแล้วครับผม อืมไอ้ทางนี้เปิดละโอเคโอ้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 ยเกือบละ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 ครับผมเมียบ โอเค โอเคหวังว่าเธอคงจะไม่เห็นเรา อะไรครับเนี่ยเอ่อ กดคลิกขวาค้างไว้อ๋อแล้วแล้วก็แบบชะเง้อมองโอ้โห เต็มเต็มครับผมชะเง้อมองซ้ายมองขวาชะเง้อบนชะเง้อล่างโอเค อืมครับผมอะไรบริการยืมบวกเอ้ยยืมยืมแล้วคืน <laughs> โอเคครับผม อันนี้คือคือคือมาทำอะไรเนี่ย คือให้เรามาหลบผีอะไรประมาณนี้ปะเฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้โห อย่านะอย่ามองมานะโอเค เอ้ยเดี๋ยวนะห้องน้ำ เนี่ยขอขอไปสำรวจห้องน้ำก่อนนะครับผมเผื่อจะมีอะไรเป็นแบบว่า รอเราอยู่โอเคปิดประตูปิดประตูปิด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  เออ ดูสิ มีอะไรไหมเอ่ยที่โถส้วมไม่มีอะไรครับผมอันนี้หนังสือพิมพ์ครับผม อืม Shocking News นะครับผม เอ่อโอ้โหสามสิบกันยายนปีหนึ่งเก้าเก้าหกตั้งสิบปีที่แล้วนะผมถ้านับจากเกมเกมออกเกมเกมน่าจะออกประมาณปีสองพันสิบหกใช่ไหมเห็นมันบอกว่าเป็นเอ่อ ข่าวนี้ไม่ตั้งสิบปีนะครับผมถ้าบวกลบคูณหารกันแล้วก็นะครับออกมาสองพันสิบหกคือโอเคครับโอเคครับ ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วสำหรับเกมนี้ครับผมแต่ก็เอากลับมาเล่นใหม่ก็คงจะน่ากลัวอยู่นะครับผมนะเพราะว่ามันก็แบบเว้นช่วงมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับเอ่อเกมนี้ก็คงจะไม่มีใครเอามา cast นะครับผมนอกจาก channel ผมเนี่ยนะที่เพิ่งจะมา cast เมื่อกี้นี้นะครับผมนะได้เอามา cast กันในวันนี้ครับผมโอเคครับยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะฮะไม่มีอะไรจะเข้ามาทำไมวะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าโอเคครับได้เวลาไปหลบผีต่อแล้วครับผมไป stealth ผีกันดีกว่าครับวันนี้ ฮัลโหล สวัสดีโอโอเคโอเคเธออยู่นู่นโอ้โอ้ ดูสิดูสิ อืมอย่ามาตรงนี้นะ แหมบอกว่าอย่ามาก็มาทำไมเนี่ยเฮ้ยโอเค หวังว่าคงจะไม่โผล่มาบริเวณนี้นะครับคุณผีครับ เอออยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหล วู้ วู้วู้เล่นอะไรกูเนี่ย โคตรเสียเวลาท่านผู้ชม โอเค ผมก็กล่าวว่า part part เดียวจบโอเคครับโอเคครับโอ้โหอย่างนี้วิ่งยาวแล้วครับหลบหลังเก้าอี้แล้วกูอืม ยังไงยังไงเฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บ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 หนึ่งหลบหลบหลบก่อนหลบก่อน โอเคโอเค อือหือ หลบผีครับผม เป็นการหลบผีที่แบบอือหือ ถ้าถ้าถ้าใครเจอผีก็ไปใช้ได้ครับผมหลบผีครับผมนะ เฮ้ยอันนี้นี่ยังไม่ยังอะไรอะเฉพาะเจ้าหน้าที่โอ้โอเคครับผมเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไม่สนใจละเข้ามาแล้วครับปิดครับเดี๋ยวผีโผล่ เอาล่ะนี่ห้องอะไรเอ่ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผีมันรู้เดี๋ยวผีเดี๋ยวผีมันได้ยิน What the fuck อ๋อนี่ไงได้แล้วอ่าฉันได้มันแล้วอ๋อเอาเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเปิดทำไมล่ะ ร้อนปะโถ ก็คือเอามาใส่ไอ้หลอด ไอ้ที่มันที่มันจะไปเปิดลิฟต์ครับผมเป็นเอ่อคัทเอาท์ไฟครับผมเอาละและไอ้ขากลับนี่สิ มันจะมันจะยุ่งไอ้ขากลับเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะ โอ้อา ไม่ดี ทางนี้ก็ไปได้โอเคโอเคงั้นเราค่อยๆไปแล้วกันนะครับผม ไปไม่ได้ครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่รีบครับผมไม่รีบครับโอเคครับผม part เดียวจบครับผม part เดียวจบก็ดูกันยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเกมนี้ครับผมอ่าโอเคครับผมหลอนกันยาวๆครับผม เอาละ รอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้วกูวิ่งแล้วกู ปิดประตูเออผีมันไม่รู้หรอกผีไม่รู้หรอกเอาละ ใส่เข้าไป แล้วก็ ชืบเข้าให้อ่าแล้วก็เปิดลิฟต์ครับ แค่นี้แหละครับโอ้ อ๋อตกใจนึกว่าเป็นจุดนึกว่าจุดวาร์ปใหม่มัน <laughs> จุดวาร์ปเก่าจุดวาร์ปเก่าโอเค เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันทำแบบ เหมือนจะเน้น jump scare เยอะมากเลยครับผมนะฮะเน้นเน้นความตกใจครับผมนะฮะแล้วก็มีหลอนนิดหน่อยนะครับผมเฮ้ยอะไรเฮ้ย ไอ้นี่ของเก่าของใหม่วะเนี่ยอย่านะครับอย่าโผล่มานะครับ อืมอุ้ยศาลพระภูมิครับผมใช่ไหมเอ่ยกดครับ โอ้ โอ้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 เดี๋ยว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  โอ้ชิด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 เร็ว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 โอ้โหโอ้โหไม่มาอย่างนี้เลยโอเคครับขอบคุณที่เปิดทางให้ครับผม โอ้ยเน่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 ไม่ต้องไม่ต้องมาเล่นกูไม่ต้องมาเล่นกูวิ่งวิ่งวิ่งสิมึงวิ่งสิมึงจะชะงักทำไมวะไอ้ฝรั่งบ้าเฮ้ยไปเร็ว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 โอ้ยปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปอย่าฆ่าฉันเลยโอเคนั่นนั่นนั่นเป็นทางออกนั่นเป็นทางออกเอ้าไม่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 อ๋อเธอเธออยู่ไหนเธอไปไหนแล้ว
Where did she go?
เธออยู่ไหน เออ อ้าวแล้วแล้วเอาน้ำไปมันไป ตกใจ ที่ผมตกใจไปคือผมลืมไปแล้วไงว่ามันแบบ มันจะมีฉาก jump scare ตอนไหน โอเค Home Sweet Home thanks for playing our demo the full game ตัวเกมเต็มจะเอ่อออกในปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือปีนี้ครับผมนะฮะยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนของไทยกันนะผมสำหรับเกมผีไทยๆอย่างนี้ นะครับผมนะแล้วก็มีเกมหนึ่งเกมอารยานี่ก็ถือว่าเอ่อถือว่าน่ากลัวแล้วก็น่าเล่นใช้ได้เลยนะครับผมนะแต่ก็ผมยังไม่มีแผนที่จะเล่นหรอกนะไอ้อารยาเนี่ยคือผมแบบช่วงนี้ต้องหาอะไรที่แบบว่าเออเล่นง่ายๆแบบว่า part เดียวจบอะไรประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ ไม่รู้อะถ้าเกิดผมอยากเล่นผมก็เล่นเองนะครับท่านผู้ชมครับโอเคครับอ่า ก็จบเข้าไปแล้วครับผมสำหรับเกมที่ชื่อว่า Home Sweet Home เกมสยองขวัญจากคนไทยนะครับผมฝีมือคนไทยนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมแต่ก็ ยังเป็นตัว demo ครับผมนะก็ยังมีอะไรจุดอะไรมากมายที่ยังควรที่จะปรับปรุงนะครับผมแต่ผมคิดว่าถ้าตัวเต็มออกมานั้นผมว่าน่ากลัวไม่แพ้อารยาครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเกมต่อไปนะครับผมนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ